สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่พิมแฟนทอยทอยไม่รับพวงหรีดเอ็มมี่หลังร่วมงานศพจากกรณีคดีสะเทือนขวัญคนไทยสำหรับกรณีของทอยทอยธนภัทรใช้อาวุธมีดแทงแฟนสาว 20 แผลเสียชีวิตภายในบ้านพักและถูกตำรวจเข้าจับกุมมาที่สถานีตำรวจนครบาลคันนายาวและอีกประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักก็คงเป็นกรณีที่เอมมี่แม็กซิมได้เดินทางมาที่สน.คันนายาวเพื่อเยี่ยมและพูดคุยกับทอยทอยธนภัทรโดยเอมมี่ได้บอกว่าตนเพิ่งเข้ามาดูแลเนื่องจากทอยทอยเพิ่งเซ็นสัญญากับทางบริษัทก่อนที่เมื่อวันที่ผ่านมานั้น 7 สิงหาคม 2564 เอมมี่แม็กซิมผู้จัดการทอยทอยเดินทางมาร่วมงานศพพร้อมนำพวงหรีดมาแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะเดียวกันพี่สาวของผู้เสียชีวิตบอกกับเอมมี่แม็กซิมว่าคุณแม่ผู้เสียชีวิตไม่สะดวกรับพวงหรีดค่ะจากนั้นพี่สาวจึงเป็นผู้รับพวงหรีดแทนต่อมาเอมมี่แม็กซิมได้มีการพูดคุยกับฝ่ายครอบครัวผู้เสียชีวิตพร้อมยกมือไหว้ขอโทษและแสดงความเสียใจกับครอบครัวพร้อมนำซองขาวที่บรรจุเงินภายในซองเพื่อนำมาช่วยงานศพของผู้เสียชีวิตแต่ทางพี่สาวของผู้เสียชีวิตได้ทำการปฏิเสธไม่รับซองเงินจากทางเอมมี่สุดท้ายเอมมี่ออกมาเปิดเผยว่าหลังจากที่ได้พูดขออโหสิกรรมและขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของพิมพ์แฟนสาวทอยทอยซึ่งทางครอบครัวก็บอกเพียงว่าไม่ต้องขอโทษเอมมี่ไม่ได้ทำอะไรผิดท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก T News ขอบคุณครับ